ศิลปินเองอะค่ะเวลาเราจัดเทศกาลอะไรแบบนี้ขึ้นมาครับอย่างที่พี่บอกไปว่ามันมีทั้งนักศึกษาเองที่มามีส่วนร่วมกับงานของเราด้วยหลายฝ่ายหลายหลายหน่วยงานเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยค่ะเด็กๆด้วยเหมือนกันความรู้สึกในฐานะศิลปินเองมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือโดยปกติเวลามีงานนั่งกินเหล้ามา พ่อแม่มักจะทิ้งลูกให้วิ่งอยู่รอบๆวงเหล้าอ่ะ นี่เป็นเรื่องจริงในสังคม ภาพนี้มันเห็นภาพย้ำๆต่อเนื่องมา ทั้งที่ว่าเด็กเหล่านั้นเขาจะเป็นคนที่ครองแผ่นดินต่อจากรุ่นพวกเรายามที่เราตายไปแล้ว ใช่หรือไม่ว่าถ้าเราพาเด็กโดยใช้ดนตรีเป็นตัวเชื่อมเข้าไป พาไปอยู่กับธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาไปนอนเต็นท์นะครับไปอยู่ไปเสพดนตรีได้วิ่งเล่นได้ซึมซับความทรงจำตอนนั้นอ่ะพอก็โตขึ้นอ่ะผมเชื่อว่าดนตรีศิลปะกีฬาเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครจะขัดเกลาจิตใจของมนุษย์ อาหารทางใจนี่สำคัญนะพอๆกับอาหารทางร่างกายภายนอก สิ่งเหล่านี้จำเป็นจำเป็นสำหรับมนุษยชาติทั้งใบด้วยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย การสู้รบ นิวเคลียร์การหย่อนมิสไซล์กันเนี่ย อาหารทางใจมันน้อย น้อยเหลือเกินต้องยิ่งเร่งเติมกันเข้าไปสิ่งนี้สำคัญและจำเป็นพาดนตรีแล้วเชื่อมเด็กเชื่อมพ่อแม่ครอบครัวพ่อแม่ลูกเชื่อมคนหนุ่มคนสาวเพื่อนฝูงใช้ดนตรีนี่แหละเป็นสะพานเพลงเชื่อมหัวใจกันและกันอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นแล้วหลายคนทำงานในออฟฟิศ ในเมือง ไม่เคยไปนอนกลางเต็นท์เลยนะ อย่างน้อย วันเสาร์วันศุกร์นี่ว่างอยู่แล้วเนี่ยวันศุกร์ปั๊บไปวันเสาร์ ไปชาร์จแบตเตอรี่กัน อย่างน้อยได้ออกจากงานประจำไปไปนั่งจิบเบียร์เย็นๆไปนั่งคุยจะดื่มน้ำหวานน้ำเย็นได้ทั้งนั้นในโลกความเป็นจริงคือไปชาร์จแบตเตอรี่กันในงานเทศกาลแคมป์ไฟดนตรีมารีฮวนน่าครั้งที่สิบ ที่หุบกระพงชะอำกันครับ
ความเป็นเด็กกับความกับกับดนตรีเพื่อชีวิต ทำให้เข้ากันได้ยังไงอะครับ
ดนตรีมารีฮวนน่ามันเป็นศิลปะไม่มีนิยาม ดนตรีมีทั้งแนวร็อกแนวบลู แนวเร็กเก้แนวทุกอย่างโน้ตมันมีเจ็ดตัว แล้วแต่ใครจะให้นิยามว่าเป็นดนตรีประเภทไหน สกุลของดนตรีไหนแต่ดนตรีทุกแนวไม่เคยทำร้ายใคร เข้ากับเด็กเข้ากับทุกคนได้ไม่ใช่เฉพาะเด็กครับ เข้าได้หมดในบทเพลงเดี๋ยวจะร้องให้ฟังว่ามันจะเข้าได้ยังไงเสียงโน้ตเจ็ดตัวเสียงเมโลดี้เด็กทุกคนมันซึมซับได้อย่างเป็นอย่างดีเลย ไม่เลือกว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามทุกอย่างให้หัวใจเด็กให้ความชุ่มฉ่ำใจเด็กทั้งนั้น
ปีนี้ถือแบบย่างเข้าสามสิบปีของของมารีฮวนน่าเหมือนกันนะครับพี่ทุกวันนี้การทำงานในฐานะศิลปินของพี่ๆเองอะครับเราใช้อะไรนำทางครับพี่
ใช้หัวใจใช้ความรู้สึก และที่สำคัญคือใช้คุณภาพ มวยก่อนที่จะเป็นแชมป์ ซ้อมเยอะเลย พอขึ้นเป็นแชมป์แล้วยาก สำคัญคือแข่งกับตัวเอง แข่งกับสังคมที่มันผ่านไป แข่งตัวเองแข่งกับสังคมแข่งกับสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา ต้องอย่าละมือครับมาตรฐานไม่มีประนีประนอมครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยต้องซ้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ จำเป็นที่สุดครับ
ดนตรีเพื่อชีวิตเขามีอายุของมันไหมพี่พี่คิดว่าเพราะทุกวันนี้มีดนตรีที่หลายรูปแบบเข้ามา ผสมผสานอยู่ในสังคมอะพี่กับเพื่อชีวิตล่ะครับพี่มองว่า ลมหายใจของเพื่อชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อไป
ลมหายใจเพื่อชีวิตจบไปพร้อมกับ สิบสี่ ตุลา สองพันสิบหก จบไปพร้อมกับ หก ตุลา สองพันสิบเก้า ซึ่งจัดงานกึ่งศตวรรษโดยมีวงคาราวานที่ปักธงนำวงโคมฉายวงต่างๆนั่นคือวงเพื่อชีวิตสมัยของจิตรภูมิศักดิ์ ต่อมานายทุนต่างๆก็มาเรียกว่าเพื่อชีวิต แต่ไม่เป็นไรเอาละแล้วแต่ใครจะนิยามอย่างไรแต่เพื่อชีวิตจริงๆก็คือวงคาราวาน วงสมัย สิบสี่ ตุลา สองพันสิบหก วงสมัย หก ตุลา สองพันสิบเก้า สมัยที่พลังของคนหนุ่มคนสาวยุคนั้นเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วเรียกร้องกับทางรัฐบาลสู้กับอำนาจรัฐด้วยสองมือเปล่านั่นคือลงเพื่อชีวิต ยุคสมัยที่ พลังของประชาธิปไตยสงครามเย็นของฝั่งอเมริกาแล้วพรรคคอมมิวนิสต์ของรัสเซียและจีนที่ห้ำหั่นกันสองขั้วอำนาจนั่นคือการกำเนิดของเพลงเพื่อชีวิตต่อมาคำว่าเพื่อชีวิตก็นำมาใช้เช่นใส่แว่นดำก็เป็นเพื่อชีวิตแล้วยีนเพื่อชีวิต ก็เหมือนกับที่การเรียกร้องของคนหนุ่มคนสาวในอเมริกาทำไมคนหนุ่มที่ไม่รู้จักกันต้องไปตายในสงครามเวียดนาม ก็เรียกว่าบุพาชนหมดผมยาวก็เรียกว่าฮิปปี้หมด จริงๆแล้วแนวดนตรี ต่างประเทศเขาเรียกดนตรีประท้วงสังคมต่อต้านสังคมมีประเทศไทยประเทศเดียวที่เรียกว่าเพื่อชีวิต เพลงทุกเพลงมีคุณค่าทางศิลปะหมดเลยเพลงทุกเพลงมีคุณค่าทางชีวิตหมดไม่ว่าจะคุณเบิร์ดธงชัยเม็ดอินไตคุณหนุ่ยอำพลลำพูนลูกทุ่งหรือใครก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นเพลงชีวิตที่มีคุณค่ากับทุกคนศิลปะไม่มีนิยาม แต่มันเป็นความงดงามของหัวใจ ได้ฟังเพลงสักท่อนหนึ่งเมโลดี้ดีๆสักท่อนหนึ่ง มีความสุขในช่วงแค่เสี้ยววินาทีหรือนาทีหรือสี่นาทีหรือห้านาทีต่อหนึ่งเพลงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของงานศิลปะ แขนงบทเพลงแล้วล่ะครับ
ทุกวันนี้การทำงานของมารีฮวนน่าเองค่ะเราเรายังคงมีเป้าหมายอะไรบ้างไหมพี่เพราะว่าเชื่อว่าพี่ๆที่ผ่านมาก็เจอกับความสำเร็จมาหลายครั้งแล้วค่ะพี่
สิ่งที่สำคัญที่ผมกลัวสุดคือ กลัวหมดไฟ กลัวหมดแรงบันดาลใจ กลัวหมดไฟ กลัวหมดแรงบันดาลใจสิ่งเหล่านี้ต้องหาหลายครั้งผมก็คุยกันในพี่ในน้องกัน หลายเรื่องคุยกันเพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่ๆคุยกับคนรุ่นใหม่ๆคนหนุ่มสาวคุยกับคนรุ่นเก่าคุยกับหนังสือคุยกับเพลงคุยกับธรรมชาติ สร้างแรงบันดาลใจตรงนี้สำคัญที่สุดครับแล้วก็ต้องดูงานของตัวเอง วิพากษ์งานตัวเองให้ได้แล้วดูงานคนข้างนอกแล้วก็พัฒนาไปให้ได้อย่าย่ำอยู่รอยเดิม แต่ขณะเดียวกันก็รู้ว่าแก่นของเราเป็นเช่นไร งานมาเรน่ามันเป็นบทบทเพลงมาเรน่าเป็นเรื่องของความรู้สึกข้างใน อาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บปวดมาก มาถึงเวลาหนึ่งอาจจะวางสิ่งที่เจ็บปวดก็ได้มันเป็นประตูระหว่าง ใช่กับไม่ใช่ อยู่กับไม่อยู่เกิดกับดับ จริงกับไม่จริง จะนิพพานหรือไม่นิพพาน บางทีเจ็บปวดทั้งชีวิตมันก็ไม่ไหว บางทีก็ถึงขั้นต้องวางในโดยอายุที่มันผ่านมา บางทีต้องถึงขั้นวางเข้าใจกับสิ่งต่างๆที่เป็นไปโดยปกติของวิถีของอายุของมนุษย์บนโลกใบนี้
แสดงว่าต่อให้วันนี้เราจะกลายเป็นคนที่เรียกคนเรียกเรียกว่าอาจารย์เรียกว่าเป็นวงระดับตำนานไปแล้วแต่เราก็ต้อง พร้อมที่จะรับฟังสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้แล้วก็วิจารณ์ผลงานของตัวเองอยู่เสมอๆเหมือนกัน
ผมเป็นคนโอเพ่นสามร้อยหกสิบองศา แต่คำว่าอาจารย์มีสองอย่าง อาจารย์นี่คือตอนที่ผมจบคณะจิตรกรรมปีห้ามาศิลปากรวิทยาเขตวังท่าพระผมไปสอบบรรจุเป็นอาจารย์จริงๆสอนที่โรงเรียนสาธิตคณะศึกษาศาสตร์มหาศิลปากรนะครับวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ที่เขาเรียกอาจารย์คือติดปากจากที่เป็นอาจารย์จริงๆตอนยุคนั้นแล้วก็มามาทำเพลงยุคหลังประมาณนี้นะครับ ซึ่งการเปิดรับฟังเป็นน้ำไม่เต็มแก้วสำคัญที่สุดมนุษย์ ถ้าคุณยังเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วแถมยังคว่ำแก้วชีวิตคุณก็เท่านั้นศาสตราจารย์อิทธิพลตั้งโฉลก อาจารย์ของผมเคยบอกว่าคทาวุฒิคนเก่งนะมีคทาวุฒิคนเก่งนะมีแต่ตายไปแล้วไม่มีงานสมบูรณ์ที่สุดในชีวิตมนุษย์หรอกครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่างานเราจะดีหรือไม่ดีที่สุดอย่างไรแต่รู้ว่าต้องทำกับมันเต็มที่ที่สุดมาตรฐานไม่มีประนีประนอมงานสมบูรณ์ที่สุดไม่มีครับมีแต่เพียงว่าศิลปินทุกแขนงเห็นงานที่ตัวเองทำเสร็จในช่วงเวลานั้นอาจจะมีความสุขแต่หลังจากนั้นต้องเดินไปสู่งานชิ้นใหม่ๆต่อไปประมาณนี้ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ